สรุปประเด็นความคืบหน้าคดีรถบัสไฟไหม้เมื่อตุลาคมปี 67 นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมเริ่มมาทำการเล่าข่าวนะครับ ก็เกือบจะครบปีแล้วนะครับเดือนนี้กันยาปี 68 นะครับ ก็จะมีความคืบหน้ามาอัปเดตให้ฟังนะครับ แบ่งเป็น 3 ประเด็น ประเด็นแรกคือ คำตัดสินของศาลชั้นต้นนะครับศาลชั้นต้นมีคำตัดสินให้จำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 คือตัวพ่อและลูกสาวที่เป็นเจ้าของอู่รถนะครับ โดนโทษจำคุก 8 ปีนะครับ แล้วก็ปรับ 200,000 บาท จำเลยที่3นะครับก็คือคนขับรถ โดนโทษ 8 ปี 2 เดือนนะครับ แล้วก็ปรับ 205,000 บาท แต่เนื่องจากจำเลยทั้ง 3 คนรับสารภาพนะครับ ก็เลยมีการลดโทษเหลือกึ่งหนึ่งก็คือที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือจับหารครึ่งหมดนะครับ แล้วก็ รอลงอาญา 5 ปีนะครับ แล้วก็มีการคุมประพฤติ อันนี้คือคำสั่งของศาลชั้นต้นนะครับ ประเด็นที่ 2 คือเรื่องของตัวสภาพรถนะครับ ที่หลายๆคนสงสัยรวมถึงผมสงสัยด้วยนะ อันนี้ก็ไปหา ข่าวจากหลายๆ แหล่งข่าวมานะครับ หลายๆสำนักงานนะก็ หลายๆสำนักข่าวก็ความคืบหน้าก็คือเหมือนกับมันมีการสืบสวนนะครับ ว่าที่เราสงสัยว่าเอ๊ะ รถมันไม่ได้มีการตรวจสภาพหรอ ก็คือ อันนี้นะครับตามความเป็นจริงอะ รถถ้าเป็นรถเก๋งถ้าคนที่ไม่มีรถอาจจะไม่ทราบนะแต่คนมีรถจะทราบก็คือ ถ้ารถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ถ้าเกิน 7 ปีเนี่ยมันจะต้องมีการตรวจสภาพที่ตรอนะครับตรอคือสถานตรวจสภาพรถเอกชนนะครับ ก็ ต้องเข้าไปตรวจเพื่อจะเอาใบเนี่ยไปแบบต่อภาษี อันนี้คือส่วนปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นรถ ที่เป็นรถรับจ้างหรือรถสาธารณะนะก็น่าจะเป็นอีกกฎหนึ่งแต่ก็คือต้องมีการตรวจสภาพอยู่แล้ว แล้วคราวนี้ใน ตัวรถที่เกิดอุบัติเหตุครับมีการใช้ก๊าซ CNG ซึ่งจากข้อมูลที่หามานะครับ ก็เหมือนกับ ตัวอู่รถนะครับ มีการแบบเหมือนไปตรวจสภาพกับทางบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แต่เหมือนกับเป็นการแค่คัดลอกเลขถังแก๊สนะครับ แล้วก็เอาไปโดยที่ไม่ได้มีการเอารถไปตรวจสภาพจริงนะครับ แล้วพอสถานตรวจ เนี่ยเอกชนเนี่ยที่ตรวจมาออกเอกสารให้ก็มีการไปต่อไปเหมือนไปต่อทะเบียนรถนะครับ มันก็จะผิดอีกจุดหนึ่งที่ทาง เจ้าหน้าที่ของขนส่งนะครับ ของตัว ขนส่งสิงห์บุรีนะครับ ที่แบบ ก็เหมือน ตัวเลขตัวถังกับ ของจริงกับในระบบ กับข้อมูลคือข้อมูลไม่ตรงกัน มันก็เลยเหมือนกับผิดทั้ง2จุดว่า ทำไมถึง ยอมต่อนะครับ ซึ่งมันก็มีข่าวบอกว่าเนี่ยเหมือนมีค่าแบบ ใต้โต๊ะกันคันละ 1,500 นะครับ ซึ่ง 1,500 บาทเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับชีวิตของแบบทั้ง 23 ชีวิตนะครับ อันนี้ก็เลยแบบมันจะต้องมีการแบบ เหมือนลงโทษสอบสวนกันอยู่นะครับว่าเพราะเนี่ยมันเหมือนแบบผิดในมาตราผิดในข้อหาที่แบบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่แบบไม่ปฏิบัติ ตามระเบียบวินัยประมาณนี้นะครับที่แต่ผลตรงนี้มันยังไม่ออกมานะครับแต่ก็รู้ว่าเป็นขนส่ง เขตไหนชื่อเจ้าหน้าที่คือใครนะครับส่วนประเด็นที่3ก็คือประเด็นของทาง ครอบครัวผู้เสียหายนะครับก็คือบอกว่าเนี่ยทางอู่รถอ่ะมีเหมือนกับต้องมีการชดเชยเงิน ค่าเสียหาย 550,000 บาทแต่เหมือนกับผ่อนจ่ายเดือนละ 10,000 บาทนะครับแล้วก็มีการแบบนำข้าวสาร น้ำปลาน้ำมันหอยมาให้แล้วบอกอันนี้คือค่าเยียวยาแล้วซึ่งแบบ มันจากคำบอกเล่าของครอบครัวเขาบอกเขาไม่โอเคนะผมฟังผมก็ไม่โอเคก็ เลยจะมีการรวมตัวกันเพื่อจะจ้างทนายว่าเหมือนพอมีคำสั่งศาลมาใช่ไหมครับแล้วก็คือ ถ้าเป็นหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่รวมถึงแบบญาติๆก็คงไม่พอใจนะครับคือมันจะมีการรวมตัวกันเพื่อแบบจ้างทนายในการแบบยื่นฟ้องต่อก็น่าจะไปถึงแบบศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลที่หามาได้นะครับก็ ยังขอแสดงความเสียใจกับ ผู้สูญเสียทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยไว้ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกครับเจอกันคลิปหน้าครับ